มีรายงานล่าสุดว่ากลุ่มผู้ชุมนุมกปปสกระจายมวลชนไปปิดถนนลาดพร้าวปิดโรงพิมพ์คุรุสภาห้างสรรพสินค้าอิมพีเรียลและห้างบิ๊กซีในละแวกดังกล่าวส่วนที่เวทีราชประสงค์ผู้การวิสุทธิ์ปราศัยบอกมวลชนนำลูกน้องมาช่วยดูแลความปลอดภัยผบตรยืนยันตำรวจไม่เกี่ยวพบอาวุธบรรทัดทองจุดเกิดเหตุอยู่นอกเส้นทางกปปสไม่แจ้งตำรวจจึงไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลรับห่วงเหตุรุนแรงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องสั่งเพิ่มมาตรการเข้มย้ำสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นสถานที่ราชการเจ้าหน้าที่ต้องดูแลหลังกปปสประกาศยึดเบ็ดเสร็จพรุ่งนี้ ชาวนาห้าจังหวัดภาคเหนือที่ปิดแยกโพไซพิจิตรยอมเปิดถนนฝั่งขาขึ้นเหนือแล้วแต่ยังมีชาวบ้านปักหลักชุมนุมในถนนขาล่องเข้ากรุงเทพเพื่อรอชาวนาที่จะมาชุมนุมต่อในวันพรุ่งนี้ขณะที่ตำรวจต้องให้รถวิ่งสวนเลนเพื่อระบายรถ
สนับสนุนโดย สินเชื่อเพื่อ เอส เอ็ม อี จากไทยพาณิชย์